เอ้าผักกระเดานี่
คือมันหน่อยค่ะพ่อเห็นมันคืออิ่ม
มึงอยากได้หลายเถอะบ่ดีนี่นะ
ไปเอาอีกไปไปเอาอีก
เออมึงอย่าตีหลายเด้อกลัวมากนะ
มันหน่อยโพด มันหน่อยโพด ใส่เพิ่นก่อนค่ะมื้อนี้เงินเดือนผู้เฒ่าเพิ่นออกเด้ เพิ่นอารมณ์ดีค่ะมื้อนี้ อืม ผักกระเดาอะแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องเข้ากันเข้ากัน
เอา
อือหือ
กินให้มันเบิดเด้อ มึงคืออยากได้หลายแท้
มันยัง
ผักกระเดาเหรอวะมึงว่าผักอีหินบ่
ป้าเอามาแบบนี้แล้วนะ
อ้าวกูบ่บักกกมาให้มันก็บุญแหละ
สวัสดีค่ะพี่น้องคะมาค่ะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะพี่น้องคะก้อยปลาน้ำโขงเนาะค่ะเพิ่นเอิ้นว่าก้อยผงเด้อค่ะหรือว่าเอิ้นอีกแบบหนึ่งว่าก้อยมะนาวเนาะค่ะพี่น้องคะนี่เป็นตาแซ่บหลายค่ะป๊าด มาเด้อค่ะพี่น้องคะแซ่บๆนำกันค่ะนี่ ก้อยปลาค่ะ นี่ปลาน้ำโขง อืม แซ่บ หอมมะนาว อืม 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 นี่พี่น้องคะก้อยปลาน้ำโขงนะคะนี่ ต้องกินกับผัก ธรรมชาติเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องกินกับผักสดธรรมชาติแซ่บแซ่บค่ะ ผักติ้วค่ะ ผักกระโดน เอามากินกับค่ะพี่น้องโอ้ยแบบสู้รสชาติขึ้นไปแบบ แซ่บอีกพันเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ต้องกินกับผักพื้นบ้าน พวกผักติ้ว ผักกระโดน มะเขือค่ะ ปลาที่ได้มาเนาะค่ะ ต้องเป็นปลาที่สดเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องคะจังไม่เฮ็ดก้อยได้เนาะค่ะ ท่านปลาบ่สดเล็กบ่แนะนำเด้อค่ะ แซ่บ เนื้อหั่นหั่นนะคะ ผักติ้ว จะให้รสชาติที่เปรี้ยวค่ะ ส่วนผักกระโดนค่ะ จะให้รสชาติที่ฝาด เปรี้ยวๆฝาดๆ แซ่บ ขึ้นทันทีพันเปอร์เซ็นต์ค่ะ พี่น้องไผเคยกินก้อยปลาเนาะจ้ะ แซ่บอีหลีค่ะ บ่แม่นว่าเลยหิวข้าวเด้อค่ะพี่น้องคะ เลยกินข้าวมาแล้วนะคะ มาก้อยปลาอีกกินก้อยปลาอีกพี่น้องโอ้ย แซ่บอีหลีค่ะ อืม อืม ใส่ลูกโดดแบบแซ่บ อืม พ่อ พอดีเลยค่ะ หนูลืมผักกระเดาไปเอาผักกระเดาให้หน่อยจ้ะพ่อ ผักกระเดา กินไก่ซีอิ่มแล้วพี่น้องลืมผักกระเดา แซ่บอีกสักนิดนึงผักกระเดา ผักกระเดาหรือว่าผักสะเดานะคะ
เอ้าผักกระเดานี่
คือมันหน่อยค่ะพ่อ เห็นไหมคืออิ่ม
มึงอยากได้หลายเถอะบ่ดีนี่นะ
ไปเอาอีกไปไปเอาอีก
เออมึงอย่าตีหลายเด้อกลัวมากนะ
มันหน่อยโพด มันหน่อยโพด ใส่เพิ่นก่อนค่ะมื้อนี้เงินเดือนผู้เฒ่าเพิ่นออกเด้ เพิ่นอารมณ์ดีค่ะมื้อนี้ อืม ผักกระเดาอะแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องเข้ากันเข้ากัน
เอา
อือหือ
กินให้มันเบิดเด้อ มึงคืออยากได้หลายแท้
มันยัง
ผักกระเดาเหรอวะมึงว่าผักอีหินบ่
ป้าเอามาแบบนี้แล้วนะ
อ้าวกูบ่บักกกมาให้มันก็บุญแหละ มึงคือว่าอยากได้หลายซั่นดอก
โอ้ย ผักกระเดาค่ะพี่น้อง อารมณ์เสียมาแต่ทางใดเนาะคือว่าหาเงินเดือนผู้เฒ่าก็หาละออก
ซื้อเลขบ่ถูกเด้
ผักกระเดาค่ะกิน กินค่ะเพิ่นสิด่าต่อ อืมแซ่บ ใส่ผักกระเดานำค่ะออกขมๆน้อยๆ ขมนิดๆแซ่บค่ะ ก้อยปลา ต้องกินกับผักพื้นบ้านเท่านั้นค่ะพี่น้องแซ่บ เพิ่นเข้ากันเด้อค่ะ โผดโพหมักโม่ผักกระเดา แซ่บ บ่กินก็บ่ได้เด้อค่ะเพิ่นเอามาจ้ะเพิ่นด่าอีก ก้อยปลาน้ำโขงค่ะ อันที่เล็กก้อยอะเล็กแบ่งให้พ่อกับแม่เลยเด้อค่ะเนี่ย บ่แม่นว่าหลายคนสิถามว่าเพิ่นอารมณ์เสียญ้อนว่า อันน้องเล็กบ่ให้เพิ่นกินก้อยปลานำบ่เพิ่นกินแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เพิ่นกินแล้ว เล็กแบ่งให้เพิ่นแล้วเนาะจ้ะ อืม ก้อยปลาน้ำโขง อืม ยอดก็เบิดแล้ว ผักติ้ว แซ่บ อืม ก้อยปลาน้ำโขงค่ะพี่น้อง กินกับผักพื้นบ้านค่ะ อันนี้ผักพอเอามาให้ค่ะ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บอีหลีค่ะ จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้เลยก็เอาปลาก้อยปลาน้ำโขงเนาะค่ะมาสู่พี่สู่น้องกินเนาะค่ะแล้วก็มีวิธีทำนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเล็กเอาลงให้เบิ่งเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้เล็กก็ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้เล็กซ่าส์พาจ๊วดในเด้อจ้าพี่น้องจ้าสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ